พร้อมถ่ายนะคะ สีหน้ามุ่งมั่น พร้อม กล้อง and action!
วันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานและกันเองนะครับเพราะว่าก่อนที่เราจะมาถ่ายแล้วก็มีการเวิร์กช็อปกันบ้างนิดหน่อยได้เจอทีมงานกันบ้างแล้วก็ทำให้ราบรื่นด้วยดีนะครับนะฮะเพราะเรากระเฮี้ยนกระหือรือมาตั้งนานแล้วอยากจะถ่ายทำแบรนด์คอมมานโดนี้นะฮะแล้วก็ติดโควงโควิดกันไปจนกระทั่งวันนี้ก็เรียกว่าสมใจอยากแล้วครับผม โฆษณานี้นะฮะก็จะเกี่ยวกับเครื่องดื่มบำรุงกำลังนะครับจะสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องการทำในสิ่งที่หลายๆคนสามารถที่จะทำได้เริ่มต้นจากจุดเล็กๆหรือเริ่มต้นจากตัวเราเองที่เราที่สามารถสื่อสารหรือว่าส่งไม้ต่อให้คนอื่นในการทำดีๆให้กับสังคมเพราะฉะนั้นคอมมานโดเป็นแบรนด์หนึ่งที่ถ้ามองตรงๆจากเห็นโฆษณาอะไรบางอย่างแล้วเนี่ยโดยใช้พรีเซนเตอร์เป็นผมจะรู้เลยว่ามันเป็นเพื่อสังคมมันเป็นเพื่อส่วนรวม สำหรับวันนี้อะไรที่มันยากที่สุดผมว่าการเซตแต่ละฉากเนี่ยนะผมว่ามันจะยากอย่าง acting เนี่ยผมว่ามันก็เราก็เคยผ่านงานการแสดงผ่านละครผ่านโฆษณามามากพอสมควรผมว่าโอเคไม่ได้ยากสำหรับผม dialogue คำพูดก็ไม่ได้ยากสำหรับผมเพราะว่าผมได้ทำการบ้านมาบ้างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเซตฉากของเข้าฉากประกอบฉากอะไรต่างๆอย่างเงี้ยผมว่าเขาสามารถเตรียมมาได้ด้วยดีแล้วก็บรรยากาศด้านในที่ค้นหา location เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่เหมาะเจาะมากในวิกฤตแบบนี้วิกฤตที่เราจะต้องฟันฝ่าไปด้วยกันวิกฤตที่เราจะทำคนเดียวมันไม่ได้มันต้องรวมพลังกันแล้วเราเริ่มต้นที่ทำใช้สมอง ใช้กำลังแรงกายและใช้พลังของหลายคนทำ วันนี้ถือว่าทุกอย่างเนี่ย ผมชอบนะครับ มันปกติของธรรมชาตินะฮะการทำงานเนี่ยบางครั้งมันก็ต้องรับกระทบกระทั่งหรือว่าอุบัติเหตุบ้างเทคแรกที่เราขว้างออกไปแล้วรู้เลยว่ามันต้องมีเอฟเฟกต์เพราะระหว่างค้อนเราต้องใช้กำลังขว้างออกไปด้วยแรงแล้วจังหวะที่มีโซ่อยู่ตรงตรงปลายค้อนมันก็ต้องสะบัด ยังไงก็ต้องโดนครั้งแรกเรารู้เลยว่าค่อนข้างที่จะปวดมันโดนเส้นเลือดตรงข้อนิ้วโป้เราพอดีแต่เมื่อผู้กำกับบอกว่าโอเคขออีกทีเราก็โอเคจะพยายามจะไม่ให้โดนมันก็โดนขออีกทีมันก็โดนแต่มันก็ต้องโดนเราต้องยอมว่าเพื่อที่จะให้ภาพออกมาตามที่ผู้กำกับเขาต้องการไอ้เรื่องเจ็บเนี่ยเราเราทนได้ไม่เป็นไรนะครับแต่อยากให้งานเราดีแล้วมันภาพมันสวยครับผม ผมได้เจอกับเจ้าของเนี่ยได้พูดคุยกันตัวต่อตัวเขามีอะไรที่สามารถจูงใจผมสามารถบอกให้ผมได้รับรู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมไม่ได้ทำเพื่อธุรกิจผมไม่ได้ทำเพื่อหาผลประโยชน์หรือกอบโกยเงินใส่ตัวเอง แต่ทำเพื่อสังคม เพื่อเด็กเพื่อคนส่วนรวมณตอนวันนั้นเขาคุยกับผมที่สนามฟุตบอลแล้วไม่มีโครงการเกี่ยวกับฟุตบอลของเด็กแล้วงบประมาณก็ไม่มีก็เลยเสนอว่าเออ เดี๋ยวมีคอมมานโดมาสนับสนุนนู้นสนับสนุนนี้แล้วก็มองแล้วว่าเฮ้ยคนคนนี้ใช้ได้เกี่ยวกับการทำเพื่อสังคมแล้วก็เพื่อส่วนรวมตอนนั้นผมก็ตัดสินใจได้ว่าผมยอมเป็นพรีเซนเตอร์เพราะว่าใจเขากับใจผมคล้ายๆกันยอมที่จะเสียสละแม้แต่ยังไม่รู้เลยว่าแบรนด์นี้มันจะเป็นยังไงมันจะไปได้หรือไม่ได้แต่เขาพร้อมที่จะทำเพื่อสังคมและพร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละที่ผมคิดว่าตัวผมเนี่ยเสียสละมาทั้งชีวิตผมให้มาทั้งชีวิตถ้ามาเจอแบรนด์อย่างนี้มากับผมเนี่ยผมรู้เลยว่าการยั่งยืนที่เราจะให้กับสังคมการยั่งยืนที่เราจะช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันไปด้วยกันได้ผมคิดว่าคอมมานโดคือตัวที่ผมเลือกแล้วผมจะพาคอมมานโดก้าวต่อไป ใครสามารถที่จะทำให้กับสังคมได้ทำเลยครับอย่ารอ